แผนกด่ากูเล็กน้อย
กลับมาแล้วนะครับพี่น้องหลังจากที่หายไปสองวัน
ยังนี่อัดคลิปลง
วันนี้
YouTube ไปแล้วทำไมก็ติดตามมาดิ
ไปด่านางให้ดู ลองเบิงพี่น้อง
พอยัง
แม่ใส่ไข่
ถามไม่แค้น
เอาใส่ไข่ไหมนี่
อยากใส่อยู่ลูก
ใส่
ใส่ไข่ทำหัว
นี่ถึงกันยังไง
มาแล้ว สองวันเราไม่ได้ด่ากันนะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้รับบทนางเอกนะคะ จะไม่ด่าค่ะ เพราะว่าวันนี้เรา
จะสิโอได้เพราะสามนาทีบอฉันถามเธอแน่
ถ้าเธอไม่วุ่นวายฉันฉันก็อดได้ แต่ถ้าเธอวุ่นวายฉันเมื่อไหร่ฉันก็อด
ขอไข่หนึ่งแผง
ฮะ
ใส่ไปเลย
เอาประกาศประกาศถึง
บอก
หัวหน้าหนุ่มมาดโก้โจยมนินนะคะ
บอกแห้ง
ประกาศค่ะ
คำโหขอไข่
ถึงหัวหน้าโจยมนินนะคะ นามวงศานะคะ นายคำพูขอไข่หนึ่งแผงมาใส่ผัดซีอิ๊วค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงลุงโจหรอกผ่านแม่สุภาพก็พอละ
แล้วก็ยาวๆไปถึงแม่สุภาพนะคะ
ไม่ต้องถึงบอสเราหรอก ให้คุณแม่เราก่อนด่านแรก
เพราะว่าวันนี้เราผัด เรามีเส้นเราเป็นเด็กเส้นวันนี้เรากินอาหารเส้นๆนะคะ
ชูรส
วันนี้ชูรสปกติเราจะหมดกิโลนึงวันนี้เราหมดสองค่ะ เพราะว่าเส้นเราสิบล้อหนึ่งค่ะ
แม่ มันจะไม่ยังแล้วนะของหนูนะแม่จะใส่เยอะขนาดนั้น
เส้นยังไม่นิ่มเลยนะคะ
มือล่างไป
โอ้ฉันจกมาเมื่อกี้เนี่ย
บ่ทันนัวใส่อีก
เหมือนไปเหมือนตรงนี้เลยเดียวแข็งแข็งเลยอ่ะ
เออจ้างมันกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินก็
ลองเดี๋ยว
เอาคือเว้าดีแท้
มันขึ้นโตเลยเส้นนี้มันสิขึ้นโต
ไม่เขาหมูเลยรับผิดชอบ
เพิ่มน้ำตาลหน่อยเค็ม
นะคือว่าแสบแล้วแต่สิมาว่าเข้มปสินางเบิงมื้อนี้มีแฟนเพลงเพิ่นมาเป็นสนับผู้สนับสนุนเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้อง
เอามะม่วงมาให้นะ
คนไหนคะพี่อะไรคะนี่
เนี่ย ที่สองจะมาช่วยทำกับข้าวด้วย
พี่สองค่ะอุ้ยเลิศ
เอามาให้เราห้าถุงแต่ขอแม่บุญกลับสามลูก <laughs> บอกเออ
เออ
ได้ได้
ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่สองคอยว่าต้องใส่อีกได้น้ำตาลนั่น มีหนุ่ยแล้วมาเข้ม
ใส่กดกันไปเลยนะ
ไม่เจอกันสองวันคิดถึงมากเลย เมื่อวานไปทำเมื่อวานไปทำธุระเป็น
ฉันนึกว่าเธอ ฉันนึกว่าเธอไปไหน
ไปทำธุระเป็นพ่อของลูกอยู่
อ๋อ
อะไรนะมันไม่งงหรอวะ
ไม่งง
อยู่นี่มันเป็นแม่นะแม่ลูกตั้งน้อยกว่าอยู่นี่เป็นแม่
เป็นพ่อ เป็นพ่อสิ
นางนางได้หลายบทบาท
พอไปบ้านมันเป็นเป็นลูก
เออ ไปทำหน้าที่พ่อของลูกอยู่อยู่ที่โกสุม
ฟังได้ก็ฟังนะคะ นางนางรับได้ทุกบทค่ะ
ไปเฮ็ดธุระให้ลูกพี่น้องปอใส่มีลูกแล้ว ลูกชายอยู่มหนึ่งแล้ว
อีกหน่อยเพื่ออะไรดูไพ่แล้วค่ะ
เออบ่เด้อข้อยสิบ่พามาวงเด็ดขาด
<laughs>
<laughs> ดูการแต่งตัว
สัญญา
สัญญา ดูการแต่งตัวนาง
เธออย่า กล้องเธออย่ามาต่ำมากนะ
ทำไม
ฉันอายพระบาทาฉัน
เรายังไม่ด่ากันเลยนะยาย มีคนบอกว่าคิดถึงมากเลยด่ากันหน่อยสิ
หืม
ด่ากัน
ถ้าน้ำมันยังไม่แห้งไงยาย
ทิ้งไว้อย่างนี้นิดนึงแล้วก็โรยน้ำมันนิดนึง
อืม นี่เจบุญ เด็กน้อยมา
น้ำมันยังไม่แห้งมันก็แข็งไง
สาวสิริ สาวหนุ่ง นั่นกระเทยผู้หาย แม่ทำอะไรอยู่นี่
ฉันจะเก็บเอาหม้อไปใส่ผัก
อ้าวเหรอ
เตรียมของอยู่ ฉันรื้อบ้านอยู่อย่าเพิ่ง
ไม่ได้ด่ากันเลย
ฮะ
แม่หนูไปดูเด็กทำงานก่อน เออ ค่ำนี้ที่พระประแดงอาเขตนะครับ สวย เออ เออ คือฮ้อนแท้ อะคอนวอย เบิ่งพี่น้องเบิ่งคอนวอย
ไปนั่งเลือกเลย
คอนวอยรอรอพี่น้องน่ารักน่ารัก
ก็ได้ได้ได้นี่ไปแม่
สู้ๆเด้อ ไหนก่อน มาถ่ายเฮ็ดหยัง
สามโมงครึ่งแล้ว มาถ่า
จะเฮ็ดหยัง
จะลงโพด เมื่อยเมื่อยหัวตะลูก รับดีคัก
นอนอยู่ไสลูก พากันนอนอยู่ไส
นอนทั้งรถบัส
โอ้ยบ่เว้าแล้ว เราจะบ่เว้าแล้วนอนถล่มบ้านมันบ่สวย บรรยากาศทั้งล่าง
เชื่อว่ากูรักแต่ว่า
อีหยัง ว่าหยังว่าหัน
ขอ เบิกเงินสื่อสารได้เนี่ยเขาเจ้ารักษาได้คอยไปหมู่บ้านแหม แต่มา สี่ฤดูกาลแล้วสี่เปียจะได้ตัวเดียวแหมมีคนมารักของข่อยหมู่บ้านนี่เสียใจหลายอีหลีข่อยสิบ่ค่อยขึ้นเต้นพุ่นเสือไหนเสียเนี่ยว่ะ
ดูหน้าน้ำหวาน เฮ็ดหน้าใส่ดู
<laughs> ยิ้มหน่อย
<laughs> มึงถามน้ำหวานก่อน เสือในเสีย โอ้ย
เออแต่เนี่ยเสียพวกมึง
จ้ะ ซุมน้องกับเสียสองคู่ซื้อมาใหม่
ตัวเองซอยบ่ได้ อ่ะตื่นทำงานหนู เดี๋ยวก็หาว่าไอ้นั่นนี่อีก ตื่นไปทำงาน
ตามแน่ปอมแปมจักมือแล้วนะ
อันดับจากมือไปบอกแฟน
นับจักมือไป
หน้าหนาวเฮาเฮาจะว่าว่ากัน
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
แม่อยู่นี่บ่หนาวดิ
กูก็หนาวอยู่
ฮ้อนเด้อยู่
เฮาบ่ว่ากัน หน้าหนาวเฮาบ่ว่ากัน ไปช่วยตี้ทำงานหน่อยไป
วงเล็บ
ไปช่วยเล็ก เอ่อ นัดหน่อยไป
ปอไซหนึ่ง
โอ้ยปัดกูบอกว่าไฟแดงได้หลายเหล่านั่น
ต่อ ถ่ายคลิปอยู่ลูก
ฉันส่วนว่าเป็นผัวฉันฉันต้องด่ามัน
ซอยกันกลางแล้วก็แล้ว
เอาไปกลางฟัง
เขาบ่อยากด่าเด้พี่น้อง เราเป็น แม่พระพระแม่มาเรีย เราบ่ด่าเด็กน้อย
ตามแม่ ตามเมียมาเมียพาหาหม่องกลาง
เดี๋ยวรถตู้ก็เข้า
มานี่
สู้ๆนะที่รัก
กลางตรงไหนมี
เราย่างอ้อมร้านแล้วเราก็เมื่อยพี่น้อง
เมื่อยแห้ง
แม่นค่ะ เรานั่งเบิ่งคนเราก็เมื่อย เอาเป็นว่า
ผนังเบิ่งโคตรยางเขาก็เมื่อย
เอาเป็นว่าคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าอาจสิบ่ถ่ายหลายถ่ายยาว พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ตอนแลง บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยน้องน้ำหวานคนสวย
บ๊ายบายค่ะ